รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใส ในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉัน แบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ เรา พบกันสัปดาห์นี้เป็นวันที่สองก็คงต้องพูดเรื่องมหาอุทกภัยต่อ เมื่อวานนี้ มีภาพที่ยังไม่ได้สไลด์ที่ยังไม่ได้ขึ้นหน้าจอ เกี่ยวกับปัญหา การกระทบกระเทือนเกี่ยวกับ ภาคอุตสาหกรรม นะฮะเกี่ยวกับนิคมอุตสาหกรรมขอสไลด์มาเลยค่ะ อันนี้เป็นภาพว่านิคมอุตสาหกรรมที่เสียหายจากอุทกภัย ในนี้เราจะเห็นตั้งแต่สหรัตนนคร โรจนะ บ้านว่าไฮเทค บางปะอิน แฟคทอรี่แลนด์ นวนคร บางกะดี แล้วนี่ก็กำลัง หวาดเสียวว่าลาดกระบังจะเป็นยังไง สหรัฐนครนี่ก็เป็นพวกอุตสาหกรรมหนักแล้วก็ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ โรจนะก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้า บ้านว่าก็เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้า บางปะอินก็สินค้าอุปโภคบริโภคเฟอร์นิเจอร์ แฟคทอรี่แลนด์ก็เป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้านวนครสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้าบางกะดีเครื่องใช้ไฟฟ้า ตัวนี้เนี่ย ถ้าดูอันนี้เราจะเห็นว่า นิคมอุตสาหกรรมครั้งนี้เนี่ย ถูกเล่นงานหมดเลย ถูกเล่นงานแล้วก็บางเสียงก็นินทากันว่าการไม่ผันน้ำไปยังบางพื้นที่ เพราะ ต้องการให้ชาวนาเกี่ยวข้าวก่อนก็ทำให้นิคมอุตสาหกรรมแถวอยุธยาพัง ถ้าท่านผู้ชมจำภาพก้อนน้ำ ที่เราโชว์ ในเมื่อคืนวาน ก็จะเห็นก้อนน้ำมวลน้ำขนาดใหญ่และสีเข้มที่พระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นแหล่งที่มีนิคมอุตสาหกรรมมาก จากนั้นจึงมาสู่นวนครสู้เท่าไหร่ สู้เท่าไหร่ทหารลงไปช่วยสู้ก็สู้ไม่ไหว ก็จะสู้ได้อย่างไรถ้า เราทำตัว ให้อยู่เหนือโลกแล้วมองเห็นมวลน้ำ แล้วก็จะพบว่ามนุษย์ตัวเล็กๆนั้น ไม่สามารถจะยิ่งใหญ่กว่าน้ำได้ แต่ตรงนี้ต้องการที่จะรายงานถึงแสดงถึงผลกระทบว่าครั้งนี้ มีความหมายต่อนิคมอุตสาหกรรมและภาคเศรษฐกิจ ที่ส่งผลถึง GDP ประมาณ 70% คืออุตสาหกรรมเนี่ยมีผลกระทบต่อ GDP ประมาณ 70% ทั้งหมดเนี่ย ที่ถูกกระทบเนี่ยมาจากน้ำจากเขื่อนทางภาคเหนือที่ระบายออกมาทั้งสิ้น แล้วไม่สามารถที่จะ ถูกระบาย ให้เป็นน้ำหลากไปยัง ส่วนต่างๆได้ทัน ก็ทั้งหมดก็เลยทุ่มโถมมาสู่อยุธยา เพราะตรงอยุธยานั้น ถ้าไปกักเอาไว้จำนวนหนึ่งก็มาสู่อุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมหลายคน คงลืมคิดไป อาจารย์ก็ธิดาเองก็ชักงงเหมือนกันว่าทำไมเราไปสร้างนิคมอุตสาหกรรมที่อยุธยา ซึ่งเป็นแหล่งที่น้ำท่วม แล้วก็ดังที่เราเคยบอกเลยว่าอยุธยาเป็นเมืองโบราณในอดีต ซึ่งมีอยู่กับน้ำแล้วน้ำท่วมสูงมาก และเรารักษา อยุธยาไว้ก็คือ เวลาน้ำท่วมทีไรพม่ายกมาก็ต้องยกกลับทุกครั้งจนกระทั่งครั้งสุดท้ายเพราะนั้น นี่เป็นความขัดแย้ง ว่า บริเวณนั้นเป็นบริเวณภาคการเกษตรแล้วเราเอานิคมอุตสาหกรรมไปอยู่ นี่จึงเป็นเรื่องที่เราต้องมาทบทวนกันใหม่ว่ากายภาพประเทศไทยเป็นอย่างไร แล้วกายภาพประเทศไทยที่เป็นอยู่เนี่ย เราจะจัดแบ่งว่าอุตสาหกรรมอยู่ที่ไหน เกษตรอยู่ที่ไหนและนอกจากนั้นเราจะ ต้องสู้รบกับมหันตภัยอย่างไรและเราจะไปขัดขวางธรรมชาติที่น้ำจากที่สูงลงสู่ทะเล ได้อย่างไร เหมือนกัมพูชา ที่เป็นทะเลสาบหรือเรียกว่าตองเลสาบพอถึงฤดูน้ำหลากฤดูฝนมันก็จะหลาก กว้างขวางมากเป็นพื้นที่กว้างขวางแล้วก็ไม่ใช่จะไม่ดีนะคะ น้ำหลากน้ำท่วมแต่ละครั้งก็จะนำพา คือช้าล้างแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเอา พื้นที่ดินที่อุดมสมบูรณ์เนี่ยเข้ามายังใน พื้นที่ของ ที่มีน้ำหลากน้ำท่วม มันจึงมีทั้งภัย และมีทั้งคุณ แต่ว่าถ้าเราเอานิคมอุตสาหกรรมมาอยู่ในบริเวณเหล่านี้นี่มันไม่น่าจะสอดคล้องแต่คำถามก็คือแล้วเมื่อตั้งไปแล้วจะทำอย่างไรนี่เป็นการบ้านที่หลังจากน้ำท่วมน้ำลดแล้วเนี่ยจะต้องไปทำการบ้านครั้งใหญ่ว่า ประเทศไทยคุณจะเอาอย่างไร คุณจะ ใช้องค์ความรู้ที่มีอยู่นั้น อย่างไรหรือคุณจะดูอยู่กันแบบ ก่อนๆคืออยู่ในระบอบอำมาตย์ที่เรื่อยๆมาเรียงๆถ้าไม่เกิดภัยธรรมชาติอย่างหนักหน่วงก็อยู่กันไปได้ แล้วก็ เรียกว่าอะไรคือถูถูไถไถต้องใช้คำว่าถูถูไถไถทำรัฐประหารบ้าง ก็ถูกชะงักเศรษฐกิจการเมือง น้ำท่วมบ้าง นะฮะภัยแล้งบ้าง ก็ ลำบากดังนั้นประเทศก็ ไปไม่ถึงไหนเพราะประเทศนี้ต้องการองค์ความรู้และวิสัยทัศน์ ที่ ยาวไกล คุณต้องเข้าใจว่าประเทศไทยทั้งกายภาพเนี่ยเป็นอย่างไร ประชากรไทยเป็นอย่างไรสังคมไทยวัฒนธรรมคือพัฒนาการของผู้คนเป็นอย่างไร วัฒนธรรมเป็นอย่างไร และรวมทั้งกายภาพประเทศไทยเป็นอย่างไรต้องใช้องค์ความรู้ดังที่เราได้พูดไว้แล้ว ในรอบก่อนๆว่าในการแก้ปัญหาอุทกภัยครั้งนี้คุณต้องใช้องค์ความรู้ ความเป็นจริงของประเทศไทยนั่นหมายถึงกายภาพระบอบการเมืองการปกครองเศรษฐกิจวัฒนธรรม และเราต้องใช้ ความรู้ที่ทันสมัยไม่ใช่เอาแต่ฟันน้ำทำพิธีฟันน้ำแบบโบราณซึ่งไม่รู้จะทำอย่างไรก็คือให้กำลังใจ ให้พระเจ้าแผ่นดินฟันน้ำเพื่อที่จะไล่น้ำมายุคนี้เนี่ยคุณยังทำพิธีฟันน้ำผู้ว่ากทมแทนที่จะไปดูว่าประตูน้ำตรงไหนเนี่ยมันพังเขื่อนตรงไหนเนี่ยที่มันอ่อนแอแล้วจะประสานงานกับผู้ว่าปทุมหรือว่าผู้ว่าประปาหรือรัฐบาลอย่างไรคุณทำมัวแต่นั่งทำพิธีฟันน้ำอยู่ อันนี้เนี่ยก็ ต้องพูดในเชิงที่น่าเสียดายอย่างยิ่งว่ามหันตภัยครั้งนี้เป็นมหันตภัยที่ทดสอบองค์ความรู้ประเทศไทย ดังที่เราได้พูดแล้วว่าที่มันเกิดรัฐประหารซ้ำแล้วซ้ำอีกเศรษฐกิจการเมืองถอยหลังเนี่ยมันก็ทดสอบองค์ความรู้ ส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าน้ำท่วมครั้งนี้ยิ่งเป็นการทดสอบอีกว่าแม้แต่กายภาพประเทศไทยองค์ความรู้ที่คุณควรจะมีเช่นการบริหารจัดการเขื่อนการทำการชลประทาน เพียงแต่คุณรักษาคูคลองที่ทำกันมาในอดีตแล้วดูว่ามันสอดคล้องความเป็นจริงอย่างไรยังทำไม่ได้เลย เอาละค่ะเราจะ มาดูที่ว่า นปช. ก็ ทำภาระหน้าที่สองอย่าง คนเสื้อแดงทำภาระหน้าที่สองอย่าง ภาระหน้าที่ด้านหนึ่งก็คือรับบริจาค การรับบริจาคของเรานั้นรับบริจาคมาตลอดแล้วก็เอาไปส่งให้ส่วนกลาง ส่งให้ส่วนกลางแล้วขณะนี้เราตั้งเต็นท์นี่เมื่อเช้าเป็นภาพเมื่อเช้านะคะ ว่าเรามีพี่น้องจากภาคใต้ นะฮะมา เอาของบริจาคมาส่ง ส่วนหนึ่งเราก็เอาไว้ที่ศูนย์นปช.ซึ่งเป็นศูนย์ประสานงานอีกส่วนหนึ่งก็ให้คุณอารีไกรนรานำไปที่มหาดไทยเพราะว่าพี่น้องภาคใต้นั้นมีทั้งทุกสีถ้าจะเอามาให้เสื้อแดงหมดก็จะมีปัญหาแต่ส่วนรถเมล์นี่ชุดนี้เป็นอีกชุดหนึ่งก็คือว่าเอาของไปแจกเมื่อเช้านี่ก็ไปทางปทุมนะฮะ อันนี้นี่เป็นรถทหารมาจอดอยู่ แล้วก็ลำเลียงของเพื่อเอาไปแจกเช่นกันเพราะฉะนั้นคนเสื้อแดงเนี่ยจะทำทั้งสองภาระหน้าที่ ก็คือรับบริจาคตะเวนรับบริจาคในกรุงเทพขณะนี้มี10 เต็นท์ นี่มาจากจังหวัดสุราษฎร์นะมี10 เต็นท์10 เต็นท์เนี่ยมีทั้งเขตยานนาวา จุดตั้งเต็นท์อยู่ที่ศูนย์ประสานงานยานนาวาปากซอยนนทรีย์เขตจตุจักร เขตราชเทวี เขตห้วยขวางเขตบางเขน เขตห้วยขวางก็จุดตั้งเต็นท์ก็ซอยประชาอุทิศ11เขตบางเขนจุดตั้งเต็นท์หมู่บ้านไปรษณีย์ เขตลาดกระบังจุดตั้งเต็นท์ใกล้แยกใต้สะพานแยกกิ่งแก้ว ถนนลาดกระบัง นี่เป็นภาพมุมสูงหน่อยถ่ายที่สะพานก็คือมีรถมาส่ง ของมากมาย แต่ว่าเราก็มอบไปให้กับ ที่อื่นด้วยก็คือลงที่นปช.ส่วนหนึ่งภาพนี้ก็คือ เราลงคอนเทนเนอร์เดียว เพราะว่า ภาคใต้มีพี่น้องทุกสีเสื้อจึงไปมอบให้มหาดไทยเพื่อความสบายใจของพี่น้องเพราะนั้นเรารับบริจาคด้วย ที่ลาดกระบังก็ใต้สะพานแยกกิ่งแก้วเขตพระโขนงก็สุขุมวิท64หน้าโรงกลั่นเขตสวนหลวงก็ป้ายรถเมล์ตลาดเอี่ยมสมบัติเขตประเวศก็ ตลาดบัญญัติทรัพย์นี่ตัวอย่าง ว่าเรา มีทั้งรับนี่ตอนนี้นี่เอาขึ้นรถเมล์เพื่อเอาไปส่ง เห็นไหมคะคือเมื่อกี้เนี่ยเป็นภาพรถที่เอาของมาส่งเรา ตอนนี้เป็นภาพรถเมล์ที่เราเอาของไปมอบให้ผู้อื่น เพราะว่าตอนนี้เราคงไม่เอาไปส่งมอบให้รัฐบาลแล้วประการแรกคือศูนย์ก็ย้ายไปย้ายมาไม่รู้อยู่ที่ไหนได้ข่าวว่าไปอยู่ที่ ชลบุรี เราก็เลย ไม่รู้จะตามไปที่ไหนแล้วเพราะว่าย้ายไปย้ายมาจากดอนเมืองไป สนามศุภแล้วไปชลบุรีอีกด้านหนึ่งก็คือเวลาไปส่วนที่รับของไปแจกก็ยากลำบากแล้วถูกนินทา อ้าวเนี่ยอันนี้มีภาพนะอธิบายหน่อยอย่าเพิ่งเปลี่ยนย้อนกลับไปภาพเมื่อกี้ค่ะ ยังไม่ทันได้คุยเลย นะคะ ภาพเมื่อกี้เป็นภาพ ย้อนถอยหลังได้ไหมคะ เป็นภาพ ที่ กำลังขับรถออกมาแล้วก็เห็นรถของ พรรคประชาธิปัตย์เป็นสก พรรคประชาธิปัตย์ที่ก็ไปช่วยน้ำท่วมก็มีป้ายติดอยู่ ก็ยังไม่ทันจะอธิบายนะคะ ช้านิดหนึ่ง นี่ไงคะอย่าเพิ่งไปนะคะ เป็นรถบริการช่วยเหลือน้ำท่วมโดยสกสข แล้วตามมาด้วยรถของกทม นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ามันก็มีเหมือนกันกันทั้งนั้นแหละ ว่าบางครั้งมีรถอะไรติดมา เวลามาขนของเอาละค่ะอย่าไปต่อว่าเขามากเลย เรากลับมาดูภาพแปลกๆเมื่อกี้ก็คือ เมื่อกี้เป็นภาพที่ถนน วิภาวดี อันนี้อย่าแปลกใจนะ ตรงนี้ไม่ใช่คลองที่ไหนถนนวิภาวดี ก็คืออีกอันนึงกำลังพายเรืออันนี้เป็นคนที่ขับรถของอาจารย์ ก็ เดี๋ยวอย่าเพิ่งมาสิคะเร็วไปหน่อย อันนี้นี่แพที่หน้าบริษัทหน้าขอโทษหน้าศูนย์นปช หน้าศูนย์นปช เป็นแพที่เราได้รับมาแล้วก็คุณวรวุฒิก็กำลังนั่ง พักผ่อนอยู่ที่หน้า ศูนย์ ที่ตรงงามวงวานนี่เองแต่เมื่อกี้ภาพนั้นก็คือชี้ให้เห็นว่าเป็นถนนวิภาวดีนี่ภาพย้อนไปย้อนมาก็คือ เป็นรถเมล์ที่มารับของเพื่อไปมอบให้เมื่อเช้านี้เองพี่น้องที่ปทุมก็ รถเมล์ก็นี่ไม่ได้จี้มานะคะไปขอมา รถเมล์ก็ใจดีเพราะฉะนั้นการเอารถเมล์ไปแจกไปมอบของเนี่ยก็เป็น เรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่ดีต้องขอขอบคุณด้วยส่วนอันนี้เป็นรถทหารเพราะฉะนั้นเราจะมีพาหนะทุกอย่าง อันนี้เป็นรถทหารฝั่งหนึ่งก็เขียนว่ากองทัพบกช่วยประชาชนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นนปช นะฮะนี่มาจอดอยู่ที่หน้าศูนย์ของเราก็คือมาลำเลียงของ อันนี้นี่เป็นภาพที่เอาของไปส่ง น่าจะตอนที่ ไปส่ง ที่ ไซน้อยตอนเป็นภาพตอนกลางคืนเพราะนั้นเราจะเห็นว่าพาหนะที่นำของไปแจกจ่ายพี่น้องเนี่ย อันนี้เป็นทีมงานอาจารย์ธิดาไปเพราะว่าตอนนี้ ไปไม่หมดทุกที่นี่เป็นภาพตอนกลางคืน คือกว่าจะกลับทีมงานนี้กลับตีหนึ่งเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นทีมงานอีกทีมหนึ่งที่ออกไปที่ไปปทุมก็คือลงจากโทเวแล้วก็ให้พี่น้องเอาเรือมา รับของ ที่เห็นเนี่ยมันถนนทั้งนั้นนะคะแต่ว่าต้องใช้เรือมารับ เพราะว่ารถแม้กระทั่งเป็นรถทหารก็ไปไม่ถึง อันนี้ก็คงเป็นที่ไซน้อยอีกใช่ไหมคะเป็นภาพตอนกลางคืนที่ไซน้อย นี่เป็นทีมงานที่ไปเอาภาพอื่นๆไล่มาเลยค่ะ ถ้ามี นี่ก็เป็นภาพที่พอลงเป็นภาพที่เริ่มน้ำเริ่มหลากเข้ามาที่ถนนวิภาแต่เมื่อกี้ที่พายเรือนั่นก็คือ บนวิภาต่อไปเลยค่ะถ้ามีก็เอาภาพส่งมาเรื่อยๆนี่เป็นตอนที่เอาของไปลงเพราะว่าเขาเอาเรือมารับ คือลงจากโทเวแล้วก็เอามาลงมาเอามากองเอาไว้แล้วพี่น้องเอาเรือมารับเข้าไปปทุมต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเลยค่ะ หมดหรือยังคะ นี่เห็นไหมคะ ต้องคือจากรถก็ต้องลงเรือ นี่คือความยากลำบากของคนเสื้อแดงที่มีทั้ง รับบริจาค แล้วก็ต้องเอาของไปมอบคือเราไม่ใช่บริษัทห้างร้านน่ะ ถ้าเป็นบริษัทห้างร้านไม่มีปัญญาไปแจก อันนี้นี่แจ้งเรามาแต่ว่าพอดี หลังจากพักครึ่งเวลาแล้วเน้นจะบอกหมายเลขโทรศัพท์ให้เพื่อที่เขาเป็นข่าวฝากมาจากพรรคเพื่อไทยว่าให้พี่น้องเสื้อแดงช่วยดูเขื่อนคันดินตามจุดต่างๆแล้วแจ้งเหตุด้วยค่ะ งั้นเราพบ พักครึ่งเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันค่ะ
แผ่นดินรำร้องระงม ผู้คนทับถมสะอื้นผ่านวันและคืน ลบเลือนจางหาย ไม่หมดเป็นเท่าธุลี คนกล้ากว่านี้มีไหม ถึงวันที่สุดท้ายพร้อมตายเคียงกัน หากคนยัดยืนทนง ตั้งหลักปักธงไม่หวั่น อย่ายอมแพ้มัน เท่านั้นก็พอ นี่คือความจริงที่เป็น เหนื่อยยากลำเค็ญไม่ท้อ ใช้เลือดเท่าไร หนอ ล้างสังคมสา ข้างหน้า อนาคตงดงาม แม้ไฟลุกลาม จะแผดเผา พรุ่งนี้เปรียบชีวิตของเรา คล้ายเป็นดังเงา หนึ่งเท่าธุลี